เป็นที่เลื่องลือแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยมาก ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่จัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะคะแต่ว่าแต่ละครั้งที่ดิฉันได้ไปก็เห็นว่าคนไทยนิยมไปจับจ่ายซื้อหนังสือกันมากทีเดียว แล้วจริงๆคนไทยอ่านหนังสือมากหรือน้อย วันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน ทีดีอาร์ไอ นะคะพบกับคุณผู้ชมทุกๆวันศุกร์ค่ะ ควรจะตกใจกับการอ่านหนังสือของคนไทยไหมคะตกลงอ่านน้อยอ่านมากคะ
จริงๆเคยมีข่าวลือกันนะครับและไปเชื่อกันเยอะอยู่ด้วยพอสมควรว่าคนไทยอ่านหนังสือปีละหกบรรทัด ซึ่งผมฟังที่แรกแล้วก็เชื่อว่าคงไม่จริงนะครับวันนี้เราจะมาดูข้อมูลกันที่เป็นทางการจากการสำรวจนะครับว่าคนไทยอ่านหนังสือมากหรือน้อยแล้วที่ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับเพราะว่าการอ่านหนังสือช่วยทำให้เราเป็นมนุษย์นะครับ
ประโยชน์ของการอ่านจริงๆเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆมีการพูดถึงประโยชน์การอ่านหนังสือไว้มากมายนะครับแต่ว่าขออนุญาตยกคำของอาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์นะครับ ซึ่งท่านกล่าวไว้อย่างน่าคิดมากๆนะครับท่านกล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าสมัยนี้นะครับคนดูโทรทัศน์กัน รายการที่เร้าใจจะต้องให้ภาพและเสียงนั้นกระทบกับประสาทแบบผิวเผินลีลารวดเร็วนะครับอย่าให้ผู้ชมมีเวลาคิดเพียงแต่ให้รู้สึกเพลินๆหรือว่ารู้สึกแค่เสียวนะครับ แต่ถ้าอ่านหนังสือเราจะมีเวลาไตร่ตรองหนังสือช่วยให้เราคิด และคิดแล้วเราจะเป็นมนุษย์นะครับ ฟังแล้วลึกซึ้งมากเลยนะครับแต่ว่าสาระสำคัญก็คือถ้าเราอ่านหนังสือเราสามารถกำหนดจังหวะเวลาของเราในการคิดได้เราค่อยๆคิดตามไปคิดอย่างลึกซึ้งต่างไตร่ตรองได้นะครับแต่ถ้าเป็นการเสพสื่อแบบอื่นสื่อแบบประเภททีวีนะครับซึ่งทางวิชาการเรียกว่าเป็นสื่อแบบร้อน เราตามจังหวะของทีวีและเขาก็ทำแบบผิวเผินเพื่อให้ดูสนุกโดยไม่ต้องคิดมากมาย
ก็อาจจะคิดตามไม่ทันนะคะแต่ว่าหนังสือถ้าไม่เข้าใจก็ยังย้อนกลับไปกลับมาได้นะคะ
ครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าโลกของเราเป็นยุคของโลกสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับมีของต่างๆมากมายแต่อ่านหนังสือก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญและยิ่งสำคัญมากขึ้นด้วยครับ
วัดกันจริงๆเนี่ยตกตกลงตอนนี้คนไทยอ่านหนังสือกันมากขนาดไหนคะ
คุณณัฐาครับผลการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับก็เก็บสถิติมาว่าคนไทยอ่านหนังสือกันสัดส่วนมากหรือน้อยนะครับก็มีข่าวดีเล็กๆนะครับว่าเราอ่านหนังสือกันเพิ่มขึ้นนะครับเช่น สักสิบปีก่อนนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีคนไทยอ่านหนังสือกันอยู่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจนถึงล่าสุดนะครับที่สำนักงานสถิติสำรวจก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นพอสมควรครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องมาดูไส้ในครับว่าที่บอกว่าอ่านกันอ่านมากหรืออ่านน้อยแล้วอ่านอะไรกันนะครับ ถ้าเป็นวัยเด็กเล็กนะครับจะมีการอ่านหนังสือกันโดยเฉลี่ยวันละ สี่สิบหก นาทีอันนี้รวมทั้งเด็กอ่านเองและผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังนะครับถ้าโตขึ้นมานิดนึงเป็นวัยเยาวชนอ่านมากขึ้นนิดนึงห้าสิบนาทีแต่พอเริ่มวัยทำงานนะครับอ่านหนังสือลดลงเหลือเพียงประมาณครึ่งชั่วโมงกับอีกนิดหน่อยสามสิบสามนาทีและเมื่อเกษียณไปนะครับเป็นวัยสูงอายุก็ยิ่งอ่านน้อยลงไปอีกเหลือสามสิบเอ็ดนาทีครับคนไทยอ่านหนังสือกัน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฟังดูไม่น้อยแต่มาดูไส้ในกันเวลาที่ใช้อ่านไม่เยอะเลยนะครับ
อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูว่าอ่านหนังสือกันประมาณนาทีละเฉลี่ยเท่านี้ แล้วพอไปดูเนี่ยอ่านจริงๆอ่านอะไรกันบ้างคะ
อันนี้เป็นการสำรวจนะครับของสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยนะครับสำรวจสดๆร้อนๆคือต้นปีนี้นะครับพบอย่างนี้นะครับว่าคนไทย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่านหนังสือมากกว่าตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเป็นตัวเลขของสองปีที่แล้วนิดหนึ่ง แต่เป็นการอ่านหนังสือทุกประเภทนะครับรวมทั้งหนังสือเรียนหนังสือพิมพ์วารสารและก็สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับแต่ถ้าเราตัดส่วนที่เป็นหนังสือเรียนหนังสือพิมพ์นิตยสารสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออกไปคนไทยจะอ่านหนังสือเหลือกันเพียงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยในจำนวนนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสัปดาห์หนึ่งอ่านเพียงสามวันและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านน้อยกว่าสามวันต่อสัปดาห์อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อ่านเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายังเป็นข้อสรุปที่ถูกต้องอยู่ว่าคนไทยน่าจะยังอ่านหนังสือน้อยเกินไปและโลกมันซับซ้อนมากขึ้นการใคร่คิดการต้องคำนวณ คิดอย่างลึกซึ้งต้องมากขึ้นแต่คนไทยกลับอ่านหนังสือกันอย่างน้อยอยู่นะครับ
ที่ว่าไม่อ่านเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้อ่านหนังสือเป็นเล่มๆใช่ไหมคะ
ครับไม่ได้อ่านหนังสือเป็นเล่มอาจจะอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นะครับติดตามข่าวสารอยู่แต่ว่าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มซึ่งเป็นเรื่องที่นอกเหนือจากเรื่องทั่วๆไปการติดตามข่าวสารนะครับทำให้ได้ครุ่นคิดทำให้ได้ความบันเทิงจากการค่อยๆเสพแบบสุนทรียะนี้เรียกได้ว่ามีเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
มีความสำคัญอย่างมากนะคะอ่านแล้วก็ค่อยๆสะสมความรู้
ครับ
แล้วสาเหตุที่คนไม่ค่อยอ่านหนังสือนี่คืออะไรคะ
ก็มีการสำรวจกันนะครับคุณณัฐฐาครับมีบอกว่าที่อ่านหนังสือกันน้อยนะครับไม่อ่านหนังสือกันมีประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่าชอบดูโทรทัศน์มากกว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับชอบฟังวิทยุนะครับและมีที่น่าตกใจนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านหนังสือไม่ออกครับ
สูงขนาดนั้นเลยเหรอคะสำหรับคนไทย
ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ผมตกใจเหมือนกันแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ได้คุยกับคนที่ไปสอนหนังสือนะครับเป็นอาสาสมัครในโครงการ Teach for Thailand ไปสอนหนังสือเด็กนักเรียนในกทม เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าเด็กป หก ม หนึ่งนะครับครูเขียนอะไรบนกระดานก็เขียนตามแต่จริงๆไม่ได้อ่านหนังสือออกนะครับคล้ายๆกับวาดรูปตามบนกระดาน
ลอกตาม
ตัวหนังสือของครูใช่ครับเพราะฉะนั้นคนไทยมีจำนวนมากเหมือนกันที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกนะครับมีอีกจำนวนหนึ่งนะครับอยากจะอ่านแต่ไม่มีเวลาอ่าน แล้วก็มี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่ชอบหรือว่าไม่สนใจอ่านนะครับและ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นผู้สูงอายุนะครับสายตาเริ่มไม่ดี
ควรจะทำยังไงคะเพื่อกระตุ้นให้คนไทยเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมากขึ้น
ครับโดยสรุปนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันแล้วเชื่อกัน กับตัวเองให้สนิทใจนะครับว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับไม่ได้แปลว่ายุคนี้มีสื่อทางเลือกอื่นๆแล้วการอ่านหนังสือควรจะอ่านน้อยลงตรงกันข้ามนะครับยิ่งมีสื่อที่ทำให้เราคิดโน่นคิดนี่แบบผิวเผินเยอะการอ่านหนังสือยิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเห็นการอ่านหนังสือเป็นวาระแห่งชาตินะครับซึ่งวาระแห่งชาติไม่ได้แปลว่าเป็นวาระของรัฐบาลเท่านั้นแต่เป็นวาระของประชาชนที่สำคัญที่สุดคุณพ่อคุณแม่นะครับควรจะให้ลูกรักการอ่านหนังสือและวิธีทำนะครับที่ดีนะครับที่แนะนำกันมาและใช้กันแพร่หลายก็คือวิธีการที่บอกว่า คุณพ่อคุณแม่ตอนแรกๆอ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่ลูกเป็นเด็กเล็กนะครับพอลูกโตขึ้นมานิดนึงชวนกันอ่านหนังสือเช่นสลับกันอ่านคนละหน้านะครับแล้วลูกยิ่งโตขึ้นคุณพ่อคุณแม่อ่านน้อยลงให้ลูกอ่านมากขึ้นจนสุดท้ายลูกรักการอ่านและอ่านด้วยตัวเอง และหนังสือที่จะให้เด็กอ่านนี่นะครับยังไม่ต้องเป็นหนังสือที่มีสาระอะไรมากมายขอเอาสนุกเข้าไว้นะครับเป็นแบบสนุกตื่นเต้นเป็นผจญภัยเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้เด็กรักการอ่านให้ได้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับอยากจะเห็นนโยบายที่เป็นระดับชาติอยากจะเห็นรัฐและคนที่มีสตังค์นะครับธุรกิจทำ ซี เอส อาร์ ส่งเสริมการอ่านเพราะตัวนี้แหละครับจะเป็นหัวใจเป็นรากฐานที่ทำให้คนไทยมีคุณภาพทางความคิดนะครับเกิดขึ้นได้ควรจะส่งเสริมให้มีห้องสมุดสาธารณะที่มีหนังสือดีๆอยู่เยอะนะครับโรงเรียนมีการซื้อหนังสือไม่น้อยนะครับในแต่ละปีแต่มีปัญหาที่ได้ยินบ่อยก็คือการที่ไปซื้อหนังสือของบางสำนักพิมพ์โดยสงสัยว่าเป็นหนังสือที่คุณภาพดีพอหรือเปล่า ก็ทำให้สงสัยต่อไปว่าเป็นการซื้อแบบที่มีอะไรผลตอบแทนกลับมาหรือไม่นะครับตรงนี้ถ้าทำให้ดีจะเป็นการสร้างโอกาสของเด็กนะครับแล้วก็สนับสนุนให้มีการแปลหนังสือต่างประเทศดีๆด้วยนะครับหนังสือไทยก็ควรอ่านแต่หนังสือต่างประเทศดีๆก็มีเยอะครับ
ก็เป็นภาพรวมนะคะถึงประโยชน์ในการอ่านหนังสือว่าถ้าอ่านมากขึ้นก็จะได้อรรถรสรวมถึงเพิ่มพูนประสบการณ์ที่อาจจะหาได้ยากจากการติดตามหรือว่าอ่านจากโซเชียลมีเดียหรือหนังสือพิมพ์ทั่วไปประจำวันแต่เพียงอย่างเดียวนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ